เอาละฮะเราจะไปปิดท้ายกันด้วย ตอนนี้หลาย ๆ คนมองว่าจริง ๆ แล้วการเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องโฟกัสในเรื่องของการศึกษา
ค่ะ
ถ้าเรียนต่อตรีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องต่อโทไม่รู้เอาโทไปทำอะไรหรือต่อเอกแต่ว่าล่าสุดใช้ไม่ได้กับคนคนนี้นะฮะก็คือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเขาบอกว่าจริง
ค่ะ ค่ะ
ๆ แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬามืออาชีพ หรือไม่ก็ตามการศึกษานั้นสำคัญอย่างมาก ล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาก็มีการสำเร็จการศึกษาระดับมหาบัณฑิตมาหมาดๆในสาขาการจัดการกีฬาด้วย ตรงนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของนักกีฬานะครับ จะเป็นอย่างไรติดตามได้กับคุณวีวราพรเหลืองสวัสดิ์ครับ
อีกหนึ่งก้าวในทางวิชาการของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือลูกหนังขวัญใจชาวไทยวัย 42 ปีเพิ่งเข้ารับพระราชทานปริญญาโทใบที่ 2 ในชีวิตได้สำเร็จในสาขาการจัดการกีฬาของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าการเป็นนักฟุตบอลอาชีพหรือแม้แต่นักกีฬาประเภทอื่นๆอาจจะมองว่าการศึกษานั้นไม่ได้ตอบโจทย์ความสำเร็จในชีวิตวันนี้ค่ะเรามีแง่คิดดีๆจากพี่ซิโก้ว่าจริงๆแล้วการศึกษามีความสำคัญแค่ไหนค่ะ
เราเล่นบอลปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเราไม่รู้ว่าการเล่นบอลของเราจะประสบผลสำเร็จในชีวิตหรือเปล่าใช่ไหม เราก็ต้องควบคู่กับการเรียนไปด้วยฉะนั้นนักฟุตบอลทุกคนเราก็เหมือนกับว่า เราได้ทำฝันของตัวเองด้วย อยากเรียนให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ ตอนแรกก็ผ่านปริญญาตรีมาก็อีกก้าวหนึ่งก็คิดว่า เหนื่อยเหมือนกันแต่พอมาได้ ปริญญาโทปุ๊บก็เหมือนกับหายเหนื่อย แต่ก็ยังคิดอยากที่จะ ต่อไปอีกก้าวหนึ่งในเรื่องของการเรียนระดับปริญญาเอกอยู่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าการเรียนไม่สำคัญตอนนี้เล่นบอลเนี่ยได้เงินเยอะแต่จริงๆแล้วพี่ว่าอาชีพฟุตบอลตอนนี้ก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะเพียงแต่ว่าวันหนึ่งถ้าเรา บาดเจ็บหรือไม่สามารถเล่นได้แล้วเนี่ยแต่พี่คิดว่าความรู้เนี่ยมันจะสามารถนำไปใช้ ในชีวิตจริงได้ด้วยนะครับถ้าเรามีความรู้ปุ๊บเนี่ยหลังจากเลิกเล่นเนี่ยเราก็สามารถผันตัวเองไปเป็นอย่างอื่นได้ จริงๆงานวิจัยของพี่โก้เนี่ยพี่โก้ทำเกี่ยวกับ สำรวจความคิดเห็น ของแฟนบอล ของสปอนเซอร์ ของ ภาคธุรกิจเห็นได้ว่าผลประกอบการของแต่บริษัทที่มาลงทุนในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะเติบโตพอเราได้ทำงานวิจัยแล้วได้เรียนปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ามาตอบโจทย์ได้เลยว่า นะมันค่อนข้างที่จะ success นะครับ ก็ตอนนี้ให้หายใจอีกสักนิดนึง อาจจะต่อเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้นานมันอาจจะเบื่อ ก็เลยคิดว่าทำงานไปด้วยเป็นโค้ชไปด้วยแล้วก็เรียนเอกไปด้วยก็น่าจะดีนะครับก็อยากจะฝากถึง ทุกๆคนนะครับไม่ใช่เฉพาะนักกีฬานะอยากจะฝากว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับความรู้เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกนะครับมันไม่ใช่ว่าจะเรียนตอน อายุเด็กๆหรือตอนแก่ บางคนเนี่ยนะเขายังเรียนได้หลายใบเลยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรียนไปแล้วเนี่ยอย่าเอาใบ ปริญญาไปเก็บไว้ที่บ้านนะเรียนแล้วต้องได้ความรู้แล้วก็นำมาถ่ายทอดแล้วนำมาเขาเรียกว่าในชีวิตจริงได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
คำว่าการศึกษาค่ะไม่มีคำว่าสิ้นสุด ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนค่ะ การศึกษาก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ รวมถึงนักฟุตบอลอาชีพก็เช่นกันค่ะ พลวัฒน์จันดำถ่ายภาพ วราพรเหลืองสวัสดิ์โมโน29รายงานค่ะ
นะครับต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะฮะจบซะดีนะครับในเรื่องของมหาบัณฑิตหรือว่าปริญญาโท
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะครับตอนแรกผมเองมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราจบในเรื่องของสายพละมา
อืม
ถ้ามาอ่านข่าวจำเป็นจะต้องเรียนปริญญาโทไหม
ค่ะ
ก็ไม่ได้เอาปริญญาโทไปสมัครอะไร
บางคนบอกว่าวุฒิไม่สำคัญ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของการศึกษา
ฮะ
ไม่ว่าจะในระดับไหนเนี่ยเรื่องวุฒิก็คือเป็นใบกระดาษ
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ความรู้ความสามารถมากกว่าที่เราเรียนรู้จากห้องเรียนแล้วก็จากเพื่อนๆเนี่ยเป็น
ครับ
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์ที่ดีจริงๆนะคุณบอย
ครับนั่นเลยสิฮะ
Mono 29 Motion Nonstop Channel.